พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลาง เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ประชาชนในท้องถิ่นร่วมใจกันสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมโบราณวัตถุและวัตถุอันมีค่าต่างๆนานามาจัดแสดงให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัด Phuket เป็นศูนย์รวมด้านการศึกษาและข้อมูลทางการศึกษาทางวิชาการของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมไปจนถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสนับสนุนกิจการด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด Phuket และขอให้กองพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นผู้ร่างโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ดังกล่าว โดยขอให้ดำเนินการเสร็จสิ้นและเปิดอย่างเป็นทางการเพื่อให้ทันงานฉลอง สองร้อย ปีวีรสตรีเมืองถลางใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สร้างบนเนื้อที่ สิบสาม ไร่เป็นที่วัดโคกยาง ซึ่งได้ร้างไปแล้ว ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติถลางได้ดัดแปลงรูปทรงแบบบ้านพื้นถิ่นมาเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก จึงเป็นอาคารที่ทรงคุณค่าในแง่ของการอนุรักษ์บ้านแบบโบราณเป็นอย่างดี การดำเนินการก่อสร้างและจัดแสดงโบราณวัตถุได้แล้วเสร็จสิ้นเปิดให้ประชาชนเข้าชม ในระยะแรกปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
นะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางเนี่ยก็ก่อตั้งขึ้นนะคะจากความร่วมมือของชาวถลางนะคะโดยชาวชาวถลางในกลุ่มผู้สนใจประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้มีความคิดว่าเอออยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์นี้นะคะก็เลยพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัด Phuket ค่ะก็เลยมีการหาพื้นที่การที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยก่อสร้างเสร็จในช่วงปี สองพันห้าร้อย ก่อสร้างเสร็จแล้วก็เปิดนะคะในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยท่านทรงเสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์นะคะอันนี้คือประวัติของเรา
ชาวบ้านมาเที่ยวเมือง Phuket ก็ได้รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของชาว Phuket
ครับ
แล้วก็มีโบราณวัตถุเช่นพระก็ที่ระลึกครับ
พระนารายณ์ครับแล้วก็
แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมก็เป็นประเพณีชาวจีน
อืม
กินเจ แล้วก็ขนมเป็นเกี่ยวกับอยู่ไว้มงคลต่างประเทศชาติก็มีความคิดก็แสดง
อืม
แต่ตอนนี้ ก็
อ๋อ
แล้วจุดจุดอื่นก็มีมีทั้งหมดก็หลายอย่างที่ว่าโบราณวัตถุก็มีที่เลก็มีเกี่ยวกับรูปปั้นอะไร
พระนารายณ์โอเคครับ
แล้วก็ชาวเลเป็นที่เป็นเป็น
อืม
ที่อยู่ใน Phuket เป็นทางกลุ่มได้ให้เข้าอยู่ตรงนี้ มีทั้ง ชาวเลแล้วก็ชาวจีนแล้วก็ ชาว มุสลิมอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นสุข
ก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นนะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์เชิดชูเกียรติของย่าจันและก็ย่ามุกนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นแหล่งนะคะจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่ให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีนะคะ ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ของชาวจังหวัด Phuket และฝั่งทะเลอันดามันค่ะ
โบราณวัตถุที่สำคัญและก็เด่นชัดมากที่สุดนะคะ ก็คือเทวรูปพระนารายณ์นะคะ ที่น้องๆเข้าไปเห็นทางซ้ายมือนะคะอันนั้นก็จะพบที่จังหวัดพังงาค่ะ ก็มีความสำคัญเกี่ยวกับ เป็นหลักฐานทางโบราณคดีก็ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็มีความสำคัญในช่วงช่วงที่ ในช่วงรัชกาลที่สี่นะคะท่านเคยเสด็จมาที่นี่มามาที่ที่ที่พบเทวรูปนะคะ แล้วท่านก็เอ่ยกล่าวย้อนไปนะคะ ว่าเคยมีชาวพม่านะคะ เข้ามาในช่วง ช่วงซึ่งน่าจะเป็นช่วงศึกถลางนะคะเข้ามาแล้วก็จะนำเทวรูปพระนารายณ์ตรงนั้นเนี่ยลงเนี่ยลงมานะคะ แต่ว่าพอนำลงมาปุ๊บฝนตกหนักมากนะคะ ชาวพม่าเนี่ยก็เลยทหารพม่าเนี่ยก็เลยวางเทวรูปพระนารายณ์ไว้ตรงนั้นไว้ที่เดิมนะคะแล้วก็จนปัจจุบันก็มีการค้นพบนะคะแล้วก็มาเก็บรักษาก็จัดแสดงที่ ที่ พิพิธภัณฑ์ถลางนะคะ แล้วก็ในห้องอื่นๆก็ในห้องต่อไปห้องธรณีก็จะมีที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือศิลาจารึกนะคะศิลาจารึกเนี่ยเราก็จะพบพบร่วมกับเทวรูปค่ะก็ถือเป็นหลักฐานชั้นต้นที่สำคัญในทางฝั่งอันดามันเป็นศิลาจารึกเพียงหลักเดียวในช่วงนั้นที่เจอนะคะ
ในห้องแรกก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก่อนประวัติศาสตร์สมัยประวัติศาสตร์แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะวัตถุโบราณนะคะมันไม่ได้เจอทั้งที่ทั้งหมดส่วนใหญ่จะนำมาจากกาญจนบุรีบ้างเพื่อให้เข้ากับห้องแต่ห้องที่สองเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับ Phuket เกี่ยวกับอันดามันแล้วเหมือนห้องที่สองก็จะเป็นห้องธรณีวิทยาบนเกาะ Phuket และโบราณคดีใช่ไหมก็จะมีเกี่ยวกับแร่ต่างๆที่อยู่ใน Phuket แล้วก็มีการพูดถึงชื่อของ Phuket หรือที่เราเรียกว่าจังซีลอนแล้วก็ห้องที่สามก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับศึกถลางก็จะมีเกี่ยวกับดาบแล้วก็เป็นราชันเสือหลังของ
ด้านในพิพิธภัณฑ์ด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็การจัดแสดงกลางแจ้งนะคะ ก็คือส่วนด้านนอกที่น้องเห็นก็คือที่เห็นบ้านเป็นหลังๆนะคะก็เป็นนิทรรศการชาวเลนะคะ ก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัด Phuket ส่วนด้านนอกอ่าที่เป็นอาคาร ที่น้องๆเห็นของพังๆผุๆนะคะ ก็ส่วนนั้นจะเป็น จัดแสดงโบราณวัตถุเอ่อสิ่งของนะคะที่ได้มาจากเหตุการณ์สึนามิก็คือเมื่อประมาณช่วงสิบปีที่แล้วก็จะเห็นของที่มันพังๆอยู่นะคะ
เพราะว่าเอกลักษณ์ของเมือง Phuket นะคะก็จะต้องแสดงถึง รากเหง้าของคนจีนใช่ไหมที่เข้ามาใน Phuket นะคะเพราะว่าห้องห้องชาวจีนนี่จะแสดงถึง ภาพนะคะมีการขุดเหมืองแร่เนาะแล้วก็มีร้านโกปีเตียม มีร้านโกปีเตียมแล้วก็มี น้องจะสังเกตเห็นนะมันจะมีแร่ดีบุกทั้งที่ถลุงแล้วแล้วก็ไม่ได้ถลุงนะคะแล้วก็มีปิ่นโตเชื้อหนาต่างๆเนี่ยซึ่งมันแสดงให้เห็นเอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ที่ แสดงถึงความเป็น Phuket ห้องพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เก็บตรงนั้นไว้
การจัดแสดงได้เน้นหนักถึงเนื้อหาทางด้านวิชาการเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และชาติพันธุ์วิทยาของกลุ่มชนชาว Phuket และจังหวัดชายทะเลทางภาคใต้ของประเทศไทย วัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานวีรกรรมของท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรในการทำสงครามกับพม่าเมื่อพ.ศ. สามร้อยยี่สิบแปด เสริมสร้างให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติประจำท้องถิ่นมีส่วนร่วมใช้สังคม เป็นการแสดงเอกลักษณ์ด้านศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของกลุ่มชนผู้อาศัยในจังหวัด Phuket และจังหวัดใกล้เคียงครับ
ก็ผู้เข้าชมนะคะก็มีเสียงตอบรับที่ดีจะเห็นได้จากที่คอมเมนต์ข้างในนะคะ feedback ของเราดีมากนะคะเพราะว่าแหล่งเรียนรู้ที่เนี่ยคุมห้าจังหวัดอันดามันทั้งหมดเลยนะคะ
จะมีบางกรณีที่ทางกรมนะคะ เขาจะสั่งมาว่าให้เปิดเป็นการพิเศษอย่างเช่นช่วงที่คืนความสุขให้ประชาชนอย่างเงี้ยค่ะก็มีการเปิดในช่วงอย่างเช่นวันวัน ช่วงเทศกาลเราก็จะเปิดอันนั้นอันนั้นเป็นกรณีพิเศษซึ่งซึ่งเราก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้ทราบทาง Facebook นะคะ ส่วนมากในในส่วนของว่าเรามีแนวทางในการปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตรักและก็หวงแหนมรดกแห่งชาติมรดกของชาติยังไงบ้างใช่ไหมคะส่วนมากเนี่ยเราจะสื่อตัวนี้ด้วยการทำนิทรรศการหรือเอกสารต่างๆนะคะอย่างเช่นนิทรรศการตัวล่าสุดซึ่งเพิ่งจบไปนะคะก็คือโบราณสถานสำคัญในจังหวัด Phuket ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเราก็จะเล่าถึงว่าในจังหวัด Phuket เรามีโบราณสถานที่สำคัญอะไรบ้างอันนี้ก็คือสมมติถ้าเยาวชนหรือเด็กๆนะคะเขาได้รับทราบแล้วก็อ่านข้อมูลตัวนี้เขาจะเล็งเห็นถึงความสำคัญของของพิพิธภัณฑ์ของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนโบราณวัตถุต่างๆนะคะก็เวลาเราจัดจัดนิทรรศการหรือจัดอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามให้ให้ให้ข้อมูลให้อะไรที่ ที่เกิดให้เด็กๆเขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็กระตุ้นให้เขาสนใจมากขึ้นนะ
พี่ได้สั่งให้ ในประจำห้องเนี่ยนะคะเขาทำเว็บไซต์ขึ้นมาอ่าเขานำเว็บไซต์ที่หัวข้อสี่เหลี่ยมของพี่เนี่ยไปแปะที่โบรชัวร์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สนองนโยบายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาเดือนที่แล้วที่พี่ได้ประชุมที่กรมนะคะอ่าเขาได้ให้มีได้ให้นำเทคโนโลยีเนี่ยนำไปเผยแพร่มากขึ้นเว็บไซต์ arts dot go dot th slash ถลาง museum นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเวลาพี่ได้มีการดีลกับต่างประเทศเวลา อ่าเวลาพี่ไปแบบเลสไทม์อะไรอย่างเงี้ย อ่าก็พี่จะเจอพวกต่างชาติบ่อยพวกสิงคโปร์เนาะพวกเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะมีการดีลกับเขาว่าเออฉันทำงานพิพิธภัณฑ์นะประเทศของเธออ่ะไม่อาจจะไม่มีโบราณวัตถุศิลปะวัตถุที่ที่ฉันน่ะที่พิพิธภัณฑ์ของฉันมีว่างคุณก็เชิญชวนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวกไกด์พวกทัวร์อะไรพวกเนี้ยพี่ก็จะมีการ contact เป็นอย่างดีอยู่
ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถลางนะคะ นอกจากว่าเราจะภูมิใจในความเป็นเมืองถลางของเรานะคะที่ได้ บรรพบุรุษของเราได้ช่วยกันปกป้องผืนแผ่นดินของเราเอาไว้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นแหล่งนะคะจัดแสดงโบราณวัตถุนะคะ ซึ่งมีความสำคัญกับลูกหลานของเราภายภาคหน้าด้วยค่ะ